หญิงไทยมีโอกาสทำงานในอิสราเอล แต่คุณต้องรีบสมัครก่อนวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นโอกาสที่หลายคนอาจพลาดไปและนี่คือส่วน ที่น่าสนามคือมีเงื่อนไขที่อาจทำให้บางคนเกิดคำถาม หรือความขัดแย้งเช่น การต้องมีประสบการณ์ทำงานเกษตรมาก่อน ซึ่งอาจทำให้บางคนรู้สึกว่าจำกัดโอกาสสำหรับผู้ที่ไม่มีประสบการณ์แต่ที่น่าสนามคือกรมการจัดหางานได้ เปิดโอกาสให้หญิงไทยไปทำงานภาคเกษตร ในอิสราเอลภายใต้โครงการ ความร่วมมือไทย อิสราเอลเพื่อการจัดหางาน TIC ครั้งที่ สิบเก้า โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่าน หานอเว็บไซต์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ทอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งเป็นโอกาสที่น่าสนาม และน่าสนามสำหรับผู้ที่ต้องการทำงานต่างประเทศ โดยเฉพาะในภาคเกษตรที่มีเงินเดือนดีและสวัสดิการที่น่าสนามอย่างไรก็ตามมีเงื่อนไขที่คุณต้องตรวจสอบก่อนสมัคร เช่นอายุระหว่าง ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเก้า ปีไม่มีญาติหรือคู่สมรสอยู่ในอิสราเอล ไม่เคยทำงานในอิสราเอลมาก่อน ไม่มีประวัติอาชญากรรม และมีสุขภาพที่ดีพร้อมทำงานกลางแจ้งในสภาพอากาศที่ร้อนหรือหนาวนอกจากนี้ยังมี เอกสารที่จำเป็นต้องเตรียมไว้เช่นรูปถ่ายขนาด สอง นิ้วสำเนาหนังสือเดินทางสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาสูติบัตรหรือทะเบียนบ้านและเอกสารอื่นๆ ที่จำเป็นโดยต้องลงลายมือชื่อรับรองสำเนาเอกสารทุกฉบับและแนบไฟล์เอกสารในรูปแบบที่กำหนด หากคุณสนามกับโอกาสนี้คุณสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายจัดส่งไปทำงานประเทศอิสราเอลเบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หก หรือ Facebook ที่ Thailand หรือเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ และสุดท้ายนี้คุณคิดอย่างไรกับเงื่อนไขการสมัครที่ต้องมีประสบการณ์ทำงานเกษตรมาก่อน คุณคิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนี้ในอนาคตหรือไม่ ขอให้คุณแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อเปิดการสนทนาที่หน้าสนาม